สวัสดีครับพบกับช่องช้างแฟมิลี่น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เราพาเด็กๆมา เล่นด้านล่างกันนะครับ
ลักถอยถอยถอยไอ้เท่า
เออ มากินหญ้าด้านล่าง
ถอย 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 ชัด เจ้าปลูกลูกไว้มองกอไผ่มันบ่ พวกลูกลามไว้ตรงนี้ เออ ของทางลงนะ
อ้าวเด็กๆมีความสุขนะวันนี้ เอ้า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 สองหนุ่มสองมุม สองหนุ่มหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวครับ คู่หูคู่ฮา <laughs> คู่หูคู่ฮาครับเนี่ยโดยเฉพาะนี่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  โดยเฉพาะตัวเล็กๆปั้มๆเนี่ยฮะ เออ วิ่งไปละวิ่งไปละ วิ่งไปละวิ่งไปละ วิ่งไปละ ไปแล้ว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  อ้าว วิ่งหน้าตั้งมาเลยทีนี้เอ้าเอ้าเอ้าค่อยๆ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 อย่าวิ่ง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  โอ้ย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  โอ้ยจะวิ่งไปไหนเนี่ยฮะ ดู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 อันนี้ก็วิ่งอยู่ด้วยเขาเนี่ยฮะ โอ้ย ไม่ดูตัวเองมั่งเลยวิ่งเนี่ยฮะ เออ ไม่ดูตัวเองมั่งเลยไปวิ่งเนี่ย แต่ปล่อยก่อนว่ามันสิ ดื้อแล้วมาสิบ่ ตัวไหนนอนพงไพ่นอนบ่ เอาพงไพ่นอนบ่ อันนี้ลากนอนเหรอ
นอนหลังมัน
ลากบ่ <laughs> เออดีใจวันนี้ วันนี้คุณแม่ธันวาดีใจมากเลย จะได้ลงมาหาผู้บ่าว <laughs> เออ จะได้ลงมาหาผู้บ่าว มีแผนนะแม่ธันวาเนี่ยฮะ มีแผนนะเนี่ยฮะ เลเลหาแต่ผู้บ่าวแล้วเนี่ยไม่ดูลูกแล้วเนี่ย ดูลูกดูเต้าหน่อยแม่ธันวาเอ้ย เออ เออ พี่น้ำเพชรสุดหล่ออยู่โน่นพี่น้ำเพชรสุดหล่อ พี่นัทพี่น้ำเพชรสุดหล่อกินหญ้าอยู่ในป่าโน่น
แล้วแล้วแล้ว
บ่ต้อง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  บ่ต้องบ่ต้อง แก่แล้วมันก็มาเลยที โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องช้าง Family น้องจูเนียร์ครับสวัสดีครับ